สวัสดีค่ะ วันนี้มา <laughs> วิดีโอการเดินทางของสาวน้อยแก้มนะคะ <laughs>
Und
วันนี้ พ่อดูสิ
Dir.
เดียแปลว่า ที่รักเนาะ
Deshalb geht es dir nicht so gut. Oh.
นางก็โอ้ดีใจเนาะ
Ich hatte davon
โอ้ทำไม
Diesmal wirklich.
เพราะเธอท้องจริงๆใช่ไหม
Ich weiß ja nicht, ich sag so.
Diesmal. Oh. Dir.
Gewaltig.
Deshalb geht es dir nicht.
คือตอนตรวจก็รอไม่ไหวเนาะ
Diesmal wirklich.
ก็ไปปลุก นางเลยพอรู้ 2 ขีด
Ich weiß ja nicht, ich sag.
อันนี้ พ่อกับแม่ก็มาพอดีวันนั้นตอนเย็น ก็เลยถือโอกาสบอกไปเลยเนาะ
Schwangerschaftstest.
<laughs> Geo ist schwanger. Echt jetzt? Nein, im Ernst?
แต่เหมือนพ่อจะรู้ก่อนว่าเฮ้ย
Ja, glaube ich, ja.
วันที่ตรวจครรภ์นะอะไรอย่างเงี้ย
Geo.
Ist aber schnell gegangen jetzt nicht. Ist aber noch zu da.
<laughs> พยายามปิดพ่อกับแม่แล้วแต่ปิดไม่ได้ก็ได้แค่นี้ปิดไม่ได้
Oh, sei
Angst.
Ja.
vorsichtig.
<laughs> Also wird der Bauch neu sein.
Ja.
Aber aufpassen.
น่าจะท้องมา จาก
Nein, oh Gott.
Der wird noch anders.
เวียดนาม ที่ไทยนี่แหละตอน กลับไทยแล้วก็แวะไปเที่ยวเวียดนาม
Ich war
แล้วก็ ขากลับแล้วอ้ว
seit ja, Wochen schlecht immer übergehen.
Ja,
กกิน
Und dann
ja,
อะไรไม่ ได้
heute ich habe mit พี่สาว
วันเครื่องบินเนาะกลับมา
ja.
geredet und dann พี่สาว sagt, du musst Tee dann.
เยอรมันกินอะไรไม่ ได้เลยเรา ไม่หิวไม่อะไรเลยแล้วก็
Mhm.
Wie und dann
อ้วก
Ja.
แล้วอ้วกอยู่อาทิตย์หนึ่ง
heute dreimal.
ก็ปรึกษากับพี่เนาะลูกพี่ลูก น้อง
Drei Test gemacht, ja,
กับพี่
Ja.
sicher.
สาวปรึกษากันก็พี่ว่าเอ้ยก็ตรวจ
Erst einmal gar nicht
Zu
ดูมันไม่
geglaubt, hä?
Frauenärztin
มานาน
Ja, das sind
noch.
แล้วยัง 3 เดือนเนาะ
zwei billige aus Thailand und das
Ja,
ก็ประจำเดือนไม่
ist einer aus
das ist
มานานไหม
Deutschland, ein teurerer.
เพราะปกติ เป็นคนประจำเดือนไม่ค่อย
Und der zeigt's nicht hier.
Ja.
มา
Ja,
2-3 เดือนอะไรอย่างเงี้ย3 เดือนมาครั้ง 4 เดือนมาครั้งเป็น
Aber pass auf dich auf, gell?
คน มีบุตรยากอยู่แล้ว
danke.
Auf euch beide.
เพราะว่ามีความ
Ich
Ja, du
เสี่ยงหนา
glaub's nicht.
sitzt
Ich glaube nicht
แล้วก็
Ich auch nicht.
mehr.
ประจำเดือน
Ich glaub's ja noch gar nicht, aber so ein Test lügt doch nicht.
มาไม่ปกติเนาะแล้วก็ เป็น
Ja.
รังไข่เป็นถุงน้ำในมดลูก อันนี้อัลตราซาวด์ครั้งแรกหมอประเมินว่าประมาณ6 สัปดาห์ นี้ก็ซื้อที่ฟังเสียงเด็กหัวใจไว้เพราะว่าอยากฟังเสียงลูกมาก <laughs> นานหน่อยเนาะ ก็เปิดไม่ฟังไว้ทุกวันเนาะถ้าสมมติว่า รู้สึกว่าลูกไม่ค่อยดิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ฟังไว้เพื่อความสบายใจ
Ja.
หาซื้อได้เนาะ ที่ฟังหัวใจตาม Amazon eBay อะไรอย่างเงี้ย ภาษาเยอรมันเรียกว่าอะไรถ้าแม่ๆคนไหนสนใจบอกนะคะเดี๋ยวแก้วคอมเมนต์ไว้ให้ในคอมเมนต์ ก็นานหน่อยเสียงหัวใจลูกเนาะฟัง ตุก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 บางที <laughs> ก็หลังจากนี้ก็จะเป็นรูปที่อัลตราซาวด์แก้มในแต่ละครั้งเนาะ อัลตราซาวด์หลายครั้งมาก จำได้เกือบ20ครั้งเลยอะ เอาจริงๆ <laughs> อันนี้ตอนกี่ week ตอน 12 week 12 สัปดาห์ 5 วัน แต่หมอก็ประเมินแต่ตัวโตเหมือนเด็ก 13 สัปดาห์เนาะ ก็ประมาณนั้น 12-13 สัปดาห์ เพราะไม่รู้วันแน่นอนว่าวันไหน เพราะว่าประจำเดือนเป็นคนประจำเดือนมาไม่ปกติ ก็เลยนับวันได้ยากมาก ว่าปฏิสนธิวันไหนเนาะ หมอน่ารักมาก เป็นหมอ Frauenarzt ภาษาเยอรมันเรียกว่า Frauenarzt ก็คือหมอผู้หญิง หมอสูตินรีแพทย์ หมอคนนี้น่ารักสุดๆเลย ใช้เวลาในการอัลตราซาวด์นานมาก ไม่ต่ำกว่า 20 นาทีอ่ะ คือไม่ได้ถ่ายตั้ง 20 นาทีไง
Also jetzt wollen wir aber eigentlich die
หมอให้เวลานานมาก
Anstrengen.
นี่ก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่าง มี หัวมีตัวละ
Doch woanders hinlegen.
มีแขน มีขา
Also hier, das ist hier die Wirbelsäule hinten jetzt. Geht eigentlich noch viel schöner. Und nicht ganz zufrieden.
ฟังอีกละ ฟังตลอด
Oh, 176.
<laughs> ให้เก็บเป็นความทรงจำเนาะ ให้ ลูกไว้
Aber nur kurz.
ให้ลูกดู
Meistens ist so.
เผื่อโทรศัพท์หายอะไร ก็ได้เก็บไว้อัปโหลดในอินเทอร์เน็ตไว้ในช่อง YouTube ไว้ ขออนุญาตหนูนะแก้มนะ แม่ขออนุญาตเอาวิดีโอหนูที่หนูอยู่ในท้องแม่เนาะ เอามาลง YouTube หน่อย เพราะแม่ก็อยากเก็บไว้กลัวมันหาย ถ้าเก็บไว้ใน โทรศัพท์หรือว่าอะไรถ้าโทรศัพท์เสียหรือว่าแม่ก็เก็บไว้ใน
Wo bist du?
iCloud ด้วย แต่ว่า ก็ sicher sicher เนาะ
Was?
Warum? Warum was?
Ja, manchmal nur 40.
แม่มีคำถาม หรือว่าอยากจะทราบอะไรเกี่ยวกับ
Ja, ich
การคลอดที่เยอรมัน
Das ist so weit weg von her.
การท้องที่เยอรมัน หมอนัดยังไง เตรียม อะไรบ้าง
Kann auch sein, ja.
ก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะว่าต้องการรู้อะไรเนาะ ราคาเครื่องฟังหัวใจเนี่ยก็ประมาณ ไม่แพงนะ ประมาณไม่เกิน 50 ยูโร แล้วมันมีเจลแถมให้ด้วย ถ้าไม่มีเจลอ่ะมันจะแบบฟังไม่ชัดเนาะ ถ้ามีเจลแล้วมันจะเสียงดังฟังชัด คือเครื่องนี้ดีที่ว่าคือเวลารู้สึกว่าลูกไม่ดิ้นหรือว่า รู้สึกกังวลอะไรอย่างเงี้ยก่อนจะนัดหมอหรือว่าอะไรเราก็ ใช้เครื่องนี้ฟังดูก่อน แรกๆก็จะต่ำๆมากๆเลยต่ำๆที่มดลูกเลยคือต่ำใต้ท้องเลยเนาะ
Jetzt mir und mir. Jetzt mir.
ฟัง
Ja, jetzt mir.
พอเขาโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นก็จะ
Ja, jetzt
ใหญ่ขึ้นค่ะขึ้นมาข้างบนขึ้นมาหน้าท้อง
mir. Oh.
เยอะขึ้น
Ja, dort.
เสียงหัวใจก็จะฟังถี่
Oh.
ดังขึ้น
Was?
Was?
แล้วแต่ด้วยว่าเขาคว่ำหรือหงายอยู่
Wirklich?
เนาะแล้วแต่ว่าเราจะไปถูกที่ตรงหัวใจเขาเลยไหม
Manchmal komisch, es ändert sich so arg.
<laughs> Was?
บางทีขึ้น200คือเลขอะบางทีมันไม่รู้อะเหมือนกันว่ามันตรงหรือเปล่าเลข ระดับการเต้น
Oh, was?
Okay.
หัวใจต่อนาทีเนาะ ก็พยายามให้พ่อคุยกับลูกเยอะ
Aber mir und mir.
เขาจะได้ ทำความรู้จัก
Ja, alles mir und mir.
พ่อด้วย
Ja.
วิดีโอนี้นานหน่อยเนาะ เพราะว่าถ่าย
Ich glaube, beim gleichen eine Minute oder so wieder.
อยากเก็บวิดีโอไว้ ที่ถ่ายไว้เนาะ
อ้าว jetzt mir. Und beim gleichen Versuch.
Habe ich doch.
Ja,
แล้ว
เห็นไหมมีแบบ
มีบุตรยากนะเอ้ย กี่เดือน ปล่อยกี่เดือนถึง มีลูกได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ นาน 5 เดือน
Siehst du?
แต่ก่อนนะต้องรักษาไอ้ถุงน้ำในมดลูกก่อน ถุงน้ำในมดลูกมีพังผืดหนา
Ähm.
หมอก็ให้กินยา
Ja, vielleicht Tonwelle wieder oder sie.
ฮอร์โมนเพื่อให้ประจำ เดือนมันมาปกติเนาะ คล้ายๆยาคุมนั่นแหละ อันนี้เป็น ประมาณ 17 วิเห็นแล้วจมูกโด่งโด่ง
Weg.
เห็นชัดเจน รู้เพศแล้วด้วย กินยารักษามา2 ปีกว่า จนทุกอย่างโอเคละ ประจำเดือนมาปกติ ตอนกินยาเนาะ มาปกติ แล้วก็ปล่อย ก็5 เดือน ระหว่างนั้นก็ กินโฟลิกไว้เลย เตรียมตัวมีลูกก็กินโฟลิกไว้ก่อน
Perfekt, aber
กินโฟลิกไว้ เรากินแบบวิตามินที่ สำหรับเตรียมตัวมีลูกไว้เลย
jetzt
เนาะแล้วก็ต้องกิน แคลเซียมแมกนีเซียมเยอะๆ จะให้มันไม่เป็นตะคริวอะเนาะ แล้วก็ กินอะไรที่ให้มันเลือดเยอะๆหน่อยจะได้มีน้ำนมเพราะน้ำนมมันก็กันจากเลือดอะเนาะ แม่แก้วเลือดน้อยอยู่ตอนท้องก็เลยแบบไม่ค่อยมีน้ำนม น้ำนมน้อยมาก
Die Hand hier.
ชอบเอามือบังหน้าเนี่ยชอบเอามือมาบังที่หน้าแก้ม
Mhm.
ทุกครั้งเลยชอบเอามือมาบังหน้า
Kopfstand hier.
Ah ja.
Da ist es.
และ ขายาวมากตอนนี้ก็ยาว
Oh, mit Bein.
Ja, voll.
ตอนนี้
Ja, mit Bein.
ยาวจริงๆเพราะตอนคลอดก็ 56 เซนติเมตรแล้วเนาะ
Oh, so.
Ja, wirklich. Macht den gar
พ่อเขาคลอดแค่ 51 เซนเองห่างกับพ่อตั้ง
Ja,
5 เซนเนี่ยแต่ตอนนี้พ่อเขาสูง 194 เซนติเมตรแก้มไม่รู้จะสูงเท่า
Ja.
ไหร่โอ้ยสูงแม่เลย
Ich glaube, es genießt noch den Platz.
แต่แม่เตี้ยนะแม่สูง 150 พอดี
Ja, das ist gut.
แต่ได้พ่อมาเต็มๆเลยความสูงขายาวเนี่ยขายาวด้วยช่วงตัวยาวด้วย
Die Wirbelsäule sieht alles
หัวก็ใหญ่เหมือนพ่อเขาเลย
Mal gucken, aber vielleicht geht es nächstes Mal gerade andersrum, da
อะไรเหมือนแม่มากจมูกกลมๆเหมือนแม่อยู่
ich heute gesehen habe.
Aha.
Die legen ja nicht immer so, wie man es gerade will.
ทุกครั้งที่อัลตราซาวด์ทุกอย่างแข็งแรงทุกอย่าง
Aber das Gesicht ist hier echt
หมอชมตลอดแล้วก็
sehr versteckt.
เนี่ยครั้งนี้รู้แล้วหมอก็สันนิษฐานแล้วว่าผู้หญิงชัวร์ว่าพ่อหากระจูไม่เจอ
Das ist einem hier rot.
แก้มอาจจะหนีบไว้ก็ได้หมอว่าแล้วก็ค่อยดูครั้งถัดไปว่าผู้หญิงจริงๆไหม
Gell? Von den Nackenfalte, das
เดี๋ยวมาดูใน EP 2เนาะแต่ตอนนี้
Ja.
Mhm.
ก็รู้กันแล้วเนาะว่าผู้หญิงจริงๆ
Ja,
Nee.
แม่หมอใช้เวลาในการ
Tja.
อัลตราซาวด์
<chuckles>
อย่าง น้อยๆก็
versteckt sich.
10 นาที
<chuckles>
15 นาที 20 นาที
Also gut. Gehen wir mal hier noch ein bisschen
หมอดีมากหมอน่ารักด้วย
Mal Vakuum. Mal Vakuum und Atemtraining. So tolle Sachen, wenn das gleich am Gesicht.
EP 1 นี้ยาวไปเนาะเดี๋ยว จะเสร็จแค่นี้ก่อน ก็ประมาณ 14-15 นาทีก็ยาวมากแล้ว แล้วก็รับชม EP 2 การเดินทางของสาวน้อย แก้มนะคะ ชื่อแก้มเพราะว่า
Also,
แม่ชื่อแก้วแล้วก็กอไก่เหมือนกันแล้วก็แก้มเพราะว่าแก้มเยอะมากตอนคลอดแบบแก้มแบบแก้มแบบแก้มเยอะมากจริงๆเลย แล้วก็จะมี EP ถัดๆไปก็จะเป็นการคลอดลูกในเยอรมันเนาะจะเป็นยังไงประสบการณ์การคลอดลูกจะเป็นยังไงเคยแชร์ไปหลายๆเว็บแล้ว
Aha.
แต่วันนี้ก็จะเอารูปเอาวิดีโอมาให้ดูเนาะแต่ตอนคลอดไม่มีวิดีโอนะ
Gell? Sie sind klein, sie sind groß.
แต่ก็จะมีรูป อยู่
Stimmt, ja. <chuckles>
ลักษณะห้องคลอดเป็นยังไง
Aber ich würde mich festlegen.
พยาบาลดีไหม
Mhm.
Also das sehen wir jetzt ja schon ganz okay hier.
พยาบาล ผดุงครรภ์ โอเคไหมพยาบาล ลูกเด็กโอเคไหม
Kann sich eigentlich schwer Dinge verbergen.
เวลาลูกเป็น อะไรคลอด
Wir gucken nächstes Mal nochmal, aber
ไม่ หายใจหรือว่าอะไรยังไงก็มีอะไรรองรับไหม
Aha.
das ist die Nabelschnur, die da reingeht. Das ist
Ah.
แต่เยอรมันเนาะมาตรฐานก็ทุกอย่าง มีการเตรียมความพร้อมตลอดเวลา ที่ไทยก็เหมือนกันที่ไทยก็ดีเหมือนกันเนาะ
Ja.
แต่ที่นี่คือเราไม่ต้องจ่ายตังค่าอะไรเลย เพราะเรามีประกันสุขภาพอยู่แล้วประกันที่เราต้องจ่ายประจำอะเนาะแต่แม่แก้วก็ใช้กับ
Bisschen schluckt, ist da Flüssigkeit drin.
พ่อเล็กเพราะว่า
Okay,
ใช้ประกันแบบประกันครอบครัว
vom Regal
เพราะว่าตอนท้องยังไม่ทำงานเรียนอย่างเดียวตอนนั้น
ziehen. So. Das ist ja
ก็ใช้ประกันแบบครอบครัวเอา
Hätte ich doch gern sein Gesicht gesehen.
เอาแล้วประกันแบบครอบครัวเดือนละเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็หักจากเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนพ่อเล็กก็จ่าย600-700ยูโรอยู่นะ
Ganz nach hinten gedrängt.
เดือนหนึ่ง25,000 30,000อยู่นะแล้วแต่เงินเดือนด้วยถ้าเงินเดือนเดือนไหนเยอะก็หักเยอะเงินเดือนเดือนไหนน้อยก็หักน้อย
Da ist ein Fuß gewesen gerade.
แต่ก็คุ้มอยู่เพราะว่าถ้าไม่มีประกันเนาะค่าคลอดลูกที่เยอรมันก็แพงอยู่เหมือนกันแหละ
Füßchen. So.
หมอบอกว่าแพทย์หญิงชัวร์
Also hier kann ich nicht sehen, was es wird. Müssen wir vom Bauch gucken. Der Popo ist da oben. Passt nicht mehr drauf. Ja? Da sehen wir nur den Nacken.
ลองดูนะ อันนี้คือตรวจดาวน์ซินโดรมนะ คะ
Und da vorne das Gesicht sieht man nicht mehr hin.
ตรวจ จาก กระดูกไขสันหลัง
Ja, da sehen Sie die Wirbelsäule ganz gut.
ดาวน์ซินโดรมก็มีหลายแบบเนาะจะตรวจยังไงตรวจเลือดก่อน
Ja?
ตรวจเลือด ตรวจอัลตราซาวด์ไขสันหลัง
Erstmal orientieren.
แล้วก็ในผู้ที่แม่มีอายุเยอะก็จะเป็นตรวจ แบบเจาะน้ำคร่ำแต่ว่าถ้า
Also Kopf nach unten.
อายุน้อยๆเนี่ยไม่เกิน35เนี่ยก็ไม่ต้องเจาะน้ำคร่ำเนาะ
Das Kinn.
ติดตาม EP 2เราด้วยนะคะ